ค่ะเดี๋ยวพี่น้องขออนุญาตกันเด้
สวัสดีค่ะพ่อ
อ
อันนั้นตัว
ชัย
บังเจอยู่อะเจ
ค่ะ
อ่าอ่า
บังเอาลงสิ
บังวะเนี่ย
เนาะ
อ๋อ
ค่ะ
เห็นบ่
ได้อยู่พอนั่งพอดีแล้วค่ะ
พอดีแล้วบ่
พอดีแล้ว
ครับ
เขียนไว้หน่อยไว้ดูดิ
หืม
มันมีอันมีอันเลขอันเขา เขาว่าเขาถูกสามงวดแล้ว เลขอันชัยภูมิเขาสิเอาลงบ่
เออเอาแล้วเนาะ
ได้ครับพ่อ
มันมีอยู่มันมันมีอยู่
ห้ามพ่อก็จับมา
บ่มันเราสิเอาเป็นคลิปหนึ่งบ่รึจั่งใด
เอาไอ้คลิปหนึ่งคลิปหนึ่งพอเอาเลขพอสก่อนมันจะเป็นคนละคลิป
เอาเอาอันนี้มันซะก่อนเนาะ
ค่ะ
เขาให้มานี่แม่นของเขาอีหลีเดะว่า
ค่ะ ค่ะเอาคนละคลิปค่ะ
เป็นเป็นอาจารย์เหรอครับพ่อ
เป็นเป็นอั่นคำนวณเลขคำนวณเอา
อืม
คนก็คนอันนั้นนี่ล่ะ
อ่ะ
เราอยากที่ตาม
เราอยาก อั่น เอามาพิสูจน์ว่ามันบ่มีผู้ไปหาเราจักเทื่อ
ครับ
เขาเราก็เลยอยาก อั่น อยากมาขอออกนำ
อืม ครับ
โอ้เอาอืม
ว่าซั้น เนาะ
ติดตาม
คอยลง
ฮะ
ว่า
เราติดตาม อั่นนำมื้อนี้เรานี่ล่ะ
พอใส่นี่
เอาพอใช้อันนั้นสก่อนเลขมัน
เลยเลยเขาเลยรู้จัก
ทายเลข
เขามันหยัง
เอาไหม
ทายหยัง
จังว่ากัน
สิอั่น
นำสินะเราเลยอยาก
ฮะ
มาเขียนไอ้พิมพ์อยู่บ่
พิมพ์อยู่ครับ
เอาไหมเอาไหมพิมพ์
มีจักชุดพ่อ
มีอยู่ไอ้เท่าเก่าน่ะห้าชุดนี่ล่ะ
หาชุดสามตัวจักชุดพ่อ
สามตัวนี่ก็สองชุดสามชุด
สามชุดนะครับ
สามชุด
อ่ะ บอก FC ไปก่อนพ่อ สายวิ่งสายหลุดตัวใดเด็กเด่นพ่อ
เออ เลขเด่นบนศูนย์กับสาม
เด่นบน
เด่นบนศูนย์กับสามเด่นล่างหกกับเจ็ด
เด่นล่างหกเจ็ดนะคะของพ่อชัย เดี๋ยวนะคะ
พอใส่ขาไก่กินหอดขนนะครับ
นี่ ยังประเด็นเนาะ แค่มันผู้ใดใบไปใส่แน่นี่นี่เลยก็ได้ เอามาไว้มาดึงเอาก็มีผู้อั่น
ช่วงนี้พ่อบ่ได้ขาไก่กินฮอดคนนะคะพ่อดับซอนอ
อืม นำสอนอแล้ว
ดับสนิทค่ะ
เออเออนี่ดิเห็นแล้วเห็นแล้ว
สวัสดี FC ทุกท่านอีกครั้งนะคะ แล้วก็สวัสดีพ่อชัยด้วยนะคะ ใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ FC
อากาศเปลี่ยนเนาะค่ะเนาะ
เออเลขเอ่ออยากเด่นบน
เด่นบน
เด่นบนศูนย์กับสาม
ศูนย์กับสาม
อ่าศูนย์กับสามบน
สองตัวนะพอเนาะ
สองตัวนี้จับคู่
สามตัวก่อนพ่อ
เอาสามตัวกันเนาะ
ครับ
ไอ้สามตัวเก้าหนึ่งเก้า
เก้าหนึ่งเก้า
อ่าแล้วก็เก้าหนึ่งเก้าห้าสามสอง
ห้าสามสอง
จับไปแค่สองคู่นี่ล่ะ
ครับ
เอาสองเอาสองคู่นี่ล่ะ
สองตัวแล้วพ่อ
สองตัว อันนั้นซุมนี้บ่ได้ลงอันนั่นนี่ตัวท้ายมันนี่ถ้าถ้าอันนั้นเอา
ครับ
บ่ได้จับคู่บ่ได้จับให้นะอันสามสองแล้วอีกสี่สี่สาม
สี่สาม
อ่าสี่สามแปดสาม
แปดสาม
สามเก้า
สามเก้า
อ่าแล้วก็สามศูนย์
พ่อชัยกาฬสินธุ์
สามเก้าเรียกสามศูนย์
อ่าแล้วก็สามสองสามศูนย์แล้วก็
สามศูนย์ สามสอง
เอาเลขกันหาคู่นี่ละ
ครับ หาชุดเนาะ
หาชุด
อ่ะประจำงวดวันที่สิบหก
มันมันมีเลขรางนำต่างหากสองตัวสองคู่
ครับ สิบหก
ฟันไปเลยเลขรางหมดนี่
มันใจอยู่ครับ
เพราะว่ามันมันนี่เนาะ แต่ว่าบ่หลายคู่รางรางสองชุด
ล่างสองชุด ครับ อันนี้บนนะครับเนาะ
บน
บนจะมีสามตัวอยู่สองชุดนะครับเก้าหนึ่งเก้าและห้าสามสองนะครับสองตัวก็ใช่บรรจับให้สี่สาม
ไอ้สองชุด หนึ่งเก้า และ แม่นแม่น สี่สามแปดสามสามเก้า
แปดสาม สามเก้า
สามศูนย์
สามศูนย์สามสอง
วงสามศูนย์
สำหรับคนทุนน้อยสามศูนย์เม็ดเดียว
สามศูนย์สี่สาม
กับสี่สาม
ทำนี่ละ
ครับ
เลขราง
ล่างอย่างเดียวพอ
รางอย่างเดียวนี่คือหนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์
ล่างอย่างเดียว เดี๋ยวจะสีแดงเขียนให้ด้วยครับเดี๋ยวแยก เพราะว่าสีน้ำเงินจะเป็นบนนะครับ ล่าง ตัวไหนก็พอ
รางหนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ดกับ
เจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์สองชุด
สองจุดตัวนี้
แคนแคน
อืม
อ่ะอันนี้หลังอย่างเดียวนะครับ
รางอย่างเดียว ดับเสียวใส่ใส่หรอ
เอาแผ่นใหม่ครับ เดี๋ยวแผ่นใหม่
แผ่นใหม่ค่ะ
แม่นไหมเนาะ
จ้ะ
สำนั่นละถือก็ถือพี่ก็พิษตัว
ก็คือคล้ายกันหรอครับ
ให้กันตัวคันให้มัน
เอาเป็นแนวทางนะครับก็ใช่ไหมานะครับ
มันก็บ่จักคือกันเนาะ
ค่ะ
ว่าเลขดับมันก็เอาอยู่อยู่ดอก
ครับ อันนี้เด่นบนนะครับ
อันนี้ บน
ศูนย์กับสาม
เด่นบนศูนย์กับสาม
ดับบาดนี้
เดี๋ยว
ล่างเด้มีเด่น
เอา
เดี๋ยวพ่อ
อยู่บ่
เอา
เด่นล่าง
เดี๋ยวใครเอา
เอาเอานี่นั่นซะก่อนบ่
ครับ เอาเอา
เด่นล่างเขียนไป
เด่นล่างเขียนนำจ้ะ
วงกลมแน่ตัวน้อยๆใช่นี่
เด่นล่างบ่พอ
ล่างนี่ล่างหกกับเจ็ดนี่
ฮะเลขหยังพ่อ
หกกับเจ็ดล่าง
อ๋อ มีหกกับเจ็ดอีก
เราต้องมีบนกับล่างนะ
อืม
บ่เอาไว้เทิงๆพี้นะ
นั่นละถึกแล้ว
ตัวนี้ละ
ติ
หกกับเจ็ด
อืม
อ๋อจ้ะ
อืม
เอาเข้าใจเด็กเด่นนะครับ
เลขเด่น
หกกับเจ็ด
เด่นล่างเด้นี่
พอแล้ว
ล่างอย่างเดียวนะครับ สีแดงๆเป็นแนวทางล่างด้วยครับเด้อเอาพ่อเอาชุดนี้ให้
เอาเอาก่อน
ครับ เอาก่อนก่อนไปเอาเลขดับสนิทสิทธิ์หามลงของพ่อใช่นะครับ
ก็อยู่อยู่เที่ยเนาะ
เอาอยู่
เออ
บ่ไม่ได้เกินนะขอนะ
อันเขาก็เว้าอยู่ว่าเว้าคือเว้าเล่นนี่คันอยู่อยู่ว่าซั่นโอ้ยสิไปเว้าอีหลีจั่งใดห่ามันผิดเด้ยากอีกซั้นดอก
ครับ
เอาอยู่ว่าที่พ่อ
ขนาดเราเรียนยังเอาอยู่
เออ
อ่ะสรุปอีกครั้งนะครับสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยของคุณพ่อชัยกาลสินธุ์นะครับ
ดับสนิทเอาอยู่เนาะ
ขาไก่กินฮอดขนนะครับ แนวทาง 3 ตัวนะครับ 191 และ 532 นะครับ อันนี้บนอย่างเดียวเด้อครับเด้อบ่เกี่ยวกับรางนะครับ
อ่าบนบน
สำหรับแนวทาง 2 ตัวนะครับ วงกลมสีแดง 43 กับ 30สำหรับคนทุนหน่อยนะครับ ตัวกันหันตัดทิ้งนะครับ 83 39 และ 32 นะครับ บนอย่างเดียวด้วยครับเราจะสับสนสีแดงๆนะครับ เด่น 6 กับ 7 เด่น 6 กับ 7 ล่างนะครับ ล่างอย่างเดียวให้มา2ชุด 1 7 7 1 และ 7 0 0 7 นะครับ เพิ่นให้แค่นี้ด้วยครับเด้อพ่อชัยกาลสินธุ์นะครับ
อ่าแคปหน้าจอไว้นะคะ
สองคู่
พี่น้องสำหรับหวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์2569 นะคะ แคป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 พี่น้องแคป
อ้อบ่ทันเด้
ทันเด้
ว่าทันแน่
บัดหนึ่งเพิ่นว่าบ่เห็น มันบ่เห็นจั่งใดไปไสคือบ่เห็นวับๆอั่นโทร
อืม อืม
แคบๆบ่ค่ะ
มาถามเขาว่าโอ้
คือไว้แถวที่พ่อ
ไวแท้คือไปจั่งใดคือไวแท้เบิ่งอยู่
อ่า
อืม
ในอิหยังก็แบบว่า
ครับ
บ่เห็นคักว่าซั่นไปโทรมาเอาหั่น
เพิ่นว่าจะได้บ่เห็นชัดแม่นบ่
บ่เห็นบ่เห็นมันมันเร็วโพดเปล่าวะ
มันเร็วโหดวะครับ
อ๋ออ่ะดีแล้วล่ะนิ่งแล้วนี่
เอาบุญธรรมก็สรุปให้ทุกครั้งด้วยครับ เอาสรุปอีกรอบสำหรับบนอย่างเดียวเด่นศูนย์กับสามนะครับสามตัวสองชุดเก้าหนึ่งเก้าและห้าสามสองนะครับสองตัวจะมีอยู่ห้าชุดนะครับสี่สามแปดสามสามเก้าสามศูนย์และสามสองนะครับสำหรับคนทุนน้อยนะครับสี่สามกับสามศูนย์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
บนอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับล่างนะครับ ล่างเพราะใช่ให้มาสองหางหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งและเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดขอให้โชคดีมีโชคลาภด้วยครับเด้อ
มีสองคู่ล่าง
ครับ
แคปหน้าจอพี่น้องแคปทันบ่
หลายเลย
พ่อชัยนะครับ
ฮะ ดับเป็นบ่พ่อ
ดับแล้วบัดนี้
มันหันยังบ่ดับอันนี้ดับแท้
อ่าหนึ่งหั้นมันไปบนมือ
ค่ะ
ก็บอกอยู่เดะล่ะว่ามันไปบนก็มันก็ดับล่างเนาะมันไปบนมันก็ต้องมันก็ต้องจั่งซี้ล่ะเราบ่
ค่ะ
ค่ะ
ได้ว่าดับอันแบบครบหมดนะ
ค่ะ
อืม
มันก็ต้องจั่งซี้ล่ะ
งวดเมื่อกี้นี่ ดับไม่มาจริง ๆเนาะพ่อ
มันบ่มาเลย
ค่ะ
สามก็มิดติ่มๆในในอั่น หกตัวก็ยังบ่มีเนาะ
งวดวังหันพ่อให้เลขดับ สามมิดอิมซิมบ่พ่อ
สามบนสามบน
สามบนมิดอิมซิมนะคะพี่น้อง
ในหกตัวยังบ่มี
มามาเลยเนาะพ่อเนาะ
โอ้ยบ่มา
สำหรับงวดวันที่หนึ่ง
งวดนี้
กุมภา
มันก็สงสัยอยู่ก็แล้วเออก็จะก็แล้วแต่มันสิเป็นเนาะ
มิดอิมซิม สามบ่มาอีหลี
ครับ
ค่ะ
งวดนี้มันก็
ถ้าเบิ่งว่างวดนี้จะได้ตัวใด
คนก็คนก็เอามาหลายเดะฟังฟังคนเว้านี่มันเลขตัวนี้มันสิมาอยู่ก็บ่จัก มันสิมาล่างนั่นล่ะ
เอาตัวดับพ่อ
ดับบนเอ่อ ดับ ดับล่าง
นะล่าง
ล่าง ดับสองตัวเก่า
ล่าง
ดับ ดับสอง
สอง อันนี้เรียกดับเด้อครับเด้ออย่าสับสนเด้อดับสนิทสิทธามลงนะครับเด้อ
ดับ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  บ่มันเด่นนี่บ่มันเด่นนี่
อือฮึ
ดับ
อ่าบนครับ
เอาบนดับเจ็ด
บนเจ็ดไม่มา
เออเจ็ดบ่มา มา
สำหรับเลขดับของพ่อชัยนะคะงวดวันที่
มันดับบนมาล่างเด้ยังว่าให้มันมันตีกลับมาล่าง
ครับ
อันไอ้17 กับ70นั่นมาล่ะ
16 กุมภาพันธ์
ค่ะ
ดับบนมาล่าง
2569 ล่างดับสองบนดับเจ็ด
มันต้องมันบ่จับบ่ได้เพราะว่ามันมันก็เด่นเป็นตัวเด่นพร้อม มันไปถึงตัวดับบาดนี้
ค่ะ
เห็นสิบ่เห็นสิบ่บอกว่านั่นมันย้านมันอันนั้นเอาเลย มันออกมาล่างก็เอาล่างให้
กลมให้แหน่อันลางอันบ่ลอลิงก็บอกใบใหม่จะเขียนหน่อยแล้วเพิ่นว่ามันอืม
โอ้ ตัวใหญ่เลยครับ
<laughs> ซ้ำนั้นก็ใหญ่แล้วแม่นบ่
อ่ะลืมใส่ซื้อไข่ซิดหามลงแล้วก่อนเพิ่นจังสีเ
เออ
วันที่ด้วยวันที่ด้วยอย่าลืม
ข้าใจ
เอาดับเป็น
อืม เอาให้ครบ
ดับสนิทสิทธิ์หามลงพ่อชัยกาลสินธุ์นะครับ
เลขดับ
ดับล่างสอง ดับบนเจ็ดบ่ค่ะ
บนบนเจ็ดเจ็ดบนสองล่างเจ็ด
อ่ะสำหรับงวดวันที่ 16 นะครับ 16 กุมภาพันธ์ด้วยครับได้เด็กดับพ่อชัยนะครับ 16กพเท่านั้นนะครับ
วันที่แล้วบ่มาอีหลีเนาะพี่น้อง
ดับสอง บ่มาเดะ
ค่ะ
คือมันบ่มาบ่มา
วันที่แล้วบ่มา
ดับเอาอยู่
งวดนี้ก็เอาอยู่คือกันบ่พ่อ
เอาอยู่
เอาอยู่
ครับ
มาเฮ็ดเป็นคลิปหนึ่งก่อน
อืม